เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดสระบุรี หลายคนคงจะนึกถึง ทุ่งทานตะวัน น้ำตก ภูเขา และธรรมชาติที่สวยงาม แต่ยังมีสถานที่ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสระบุรี ที่มีความสำคัญต่อคนไทยทั้งประเทศ และมีประวัติความเป็นมาที่น่าศึกษาเรียนรู้ นั่นก็คือ เกษตรทฤษฎีใหม่ วัดมงคลชัยพัฒนา ทีมยุววิจัยโรงเรียนวัดห้วยบง จึงอยากศึกษาประวัติความเป็นมาและการเปลี่ยนแปลงของผู้คน
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมยุววิจัยของโรงเรียนวัดห้วยบง จากเรื่องราวต่างๆ ที่พวกเราได้ยินมาเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่วัดมงคลชัยพัฒนา จึงทำให้พวกเราอยากทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและการเป็นอยู่ของชาวบ้าน ในพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดมงคลชัยพัฒนา พวกเราเลยเลือกที่จะศึกษาเกี่ยวกับโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ
หลังจากได้กำหนดหัวข้อวิจัย ทีมยุววิจัยโรงเรียนวัดห้วยบง ได้ประชุมวางแผน ศึกษาเอกสาร ลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ นำมาวิเคราะห์เรียบเรียงข้อมูล โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เกิดจากแนวพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า กับมูลนิธิชัยพัฒนา นำโดยนายสุเมธ ตันติเวชกุล พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ให้ดำเนินการจัดหาซื้อที่ดินที่ติดกับวัดมงคล ซึ่งตั้งอยู่ในสองตำบลคือ ตำบลห้วยบง ตำบลเขาดินพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เป็นเขตปกครองในขณะนั้น ในช่วงแรกเจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนาบอกกับชาวบ้านว่าจะมีนายทุนใจดีอยากจะมาขอซื้อที่ดิน แต่ชาวบ้านกลับไม่เชื่อใจกลัวโดนหลอก ได้แต่ตอบว่าจะมาสร้างหนทางทำกินให้ จากนั้นได้ไปพูดคุยกันบนบ้านเพื่อตกลงราคา จึงทำให้ชาวบ้านรู้ความจริงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา ผู้สนองงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ตอนนั้นของแม่มี ขายสิบไร่แล้วก็ยกให้ สองไร่อะไรแบบนี้ น่าจะประมาณนี้แล้วก็แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของนาย จิตนายสมจิตเท้าคุ ที่ขาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายสมจิตท้าวครุฑ และนางบุญเรือง ราวีศรี ก็ได้ขายและถวายที่ดินจำนวนหนึ่งแปลง เนื้อที่ประมาณ สิบหก ไร่เศษ ให้กับทางมูลนิธิชัยพัฒนาในครั้งแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนามาพัฒนาพื้นที่ ด้านการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำ สำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินขนาดเล็ก จากสภาพพื้นที่รอบวัดมงคลแห่งนี้ เดิมทีชาวบ้านประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก การทำนาของชาวบ้านประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ เนื่องจากเป็นการรอน้ำฝนปีละหนึ่งครั้ง ประกอบกับดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากเกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นเวลานาน
ครับในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชดำริให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา มาหาซื้อพื้นที่ซึ่งติดกับวัดมงคล เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่รอบๆวัดมงคลชัยพัฒนาแห่งนี้ เดิมทีเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา แต่การทำนาของเกษตรกรบริเวณนี้ประสบกับปัญหาเกี่ยวกับการทำนาแล้ว ได้ผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำ
ด้วยเหตุนี้เองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริให้แนวทางดำเนินงานในระยะแรกคือหลักสามประสาน หรือหลักบวร ซึ่งประกอบด้วย บ้าน วัด ราชการ หรือโรงเรียน เป็นโครงการที่ผนึกกำลังกันหลายหน่วยงาน เมื่อเริ่มดำเนินการก็มีการขุดสระน้ำ และน้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตร ระยะแรกที่เริ่มดำเนินการ พระองค์ให้ทำเป็นแปลงสาธิตเกษตรแบบผสมผสาน ไม่มีหลักการตายตัว แต่เป็นโครงการที่ร่วมแรงร่วมใจกัน มีการปลูกพืชไร่ พืชผัก ไม้ผลชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อให้ชาวบ้านได้มีการเรียนรู้นำไปพัฒนาที่ดินของตนเอง จนกระทั่งวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามวัดมงคลขึ้นมาใหม่ว่า วัดมงคลชัยพัฒนา ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ต่อมาทางมูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดหาซื้อที่ดินที่ติดกันเพิ่มอีกหนึ่งแปลง รวมทั้งมีผู้ถวายที่ดินเพิ่มเติมเป็นจำนวนพื้นที่อีก สิบห้า ไร่เศษ รวมพื้นที่โครงการทั้งหมด สามสิบสอง ไร่ สี่สิบเจ็ด ตารางวา ส่งมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อทดสอบการดำเนินงานพัฒนาด้านการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับเป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีใหม่แห่งแรกในประเทศไทย ในการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนานั้น ได้จัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองแปลง เพื่อศึกษาและสาธิตการเกษตรให้แก่ราษฎร ได้สามารถนำไปปฏิบัติใช้กับพื้นที่ของตนเอง พื้นที่แปลงที่หนึ่ง เป็นแปลงสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานจำนวน สิบหก ไร่ เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สาธิตการปลูกพืชชนิดต่างๆ อาทิ สวนพืชตระกูลมะ สวนพืชสมุนไพร สวนผลไม้ในที่ดอน สวนพันไม้หอมเฉลิมพระเกียรติ แปลงทดสอบการปลูกต้นไม้ต่างระดับ ในสภาพยกร่อง ดำเนินการขุดสระกักเก็บน้ำ เพื่อนำน้ำมาใช้ในฤดูแล้ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับจัดพื้นที่เพิ่มอีกหนึ่งแปลงก็คือพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่สองงาน ซึ่งทำเป็นแปลงทฤษฎีใหม่นะฮะซึ่งทฤษฎีใหม่เนี่ยนะฮะ เป็นหลักของการบริหารการจัดการที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรรายย่อยซึ่งมีพื้นที่ทำกินน้อยเฉลี่ยครัวเรือนละประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่ซึ่งอยู่ในเขตเกษตรอาศัยน้ำฝนเป็นหลักเพื่อยกผลผลิตในไร่นาของตัวเกษตรกรเองให้พอเพียงโดยแบ่งพื้นที่ทำกินออกเป็นสี่ส่วนตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับในรูปของ สามสิบ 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 แล้วก็สิบ
พื้นที่แปลงที่สอง เป็นแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ จำนวน สิบห้า ไร่ ดำเนินการเกษตรกรรมตามแนวทฤษฎีใหม่ เป็นแนวทางในการพัฒนาของเกษตรกรรายย่อยที่มีที่ดินประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่ ให้พออยู่พอกินไปตลอดทั้งปี โดยจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนคือ สามสิบ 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 และ สิบ โดยสัดส่วนดังกล่าวได้นำมาปรับตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ โดยแต่ละส่วนประกอบด้วย ส่วนที่หนึ่ง พื้นที่ประมาณ สองจุดห้า ไร่ สำหรับขุดสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูก มีความลึกอย่างน้อย ห้า เมตร มีน้ำไว้ใช้สำหรับการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ส่วนที่สอง พื้นที่ประมาณ ห้าจุดห้า ไร่ สำหรับการปลูกข้าว เพื่อไว้สำหรับบริโภคเองในครัวเรือน ในหนึ่งครัวเรือนจะมีข้าวไว้กิน หนึ่ง ปีเต็ม เมื่อพักจากการทำนาข้าวก็มาปลูกพืชหมุนเวียน ได้แก่ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง เป็นการเพิ่มรายได้ และเพื่อบำรุงดิน ทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่สาม พื้นที่ประมาณ สามจุดแปด ไร่ สำหรับการปลูกพืชไร่ พืชสวนแบบผสมผสาน ปลูกพืชไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสมุนไพร เพื่อให้มีรายได้ตลอดทั้งปี ส่วนที่สี่ พื้นที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ไร่ สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย โรงเรือน และสำหรับปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อบริโภคในครัวเรือน
โครงการพระราชดำริของในหลวงที่วัดชัยมงคลเป็นโครงการนำร่องในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรหรือชาวบ้านพวกเราได้ทำจากที่จะทำนาอย่างเดียวก็หันมา ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง คือ เขามีสูตรอยู่ที่ของโครงการนะครับกับทีนี้คนไหนที่ไม่มีที่เยอะถึงขนาดที่จะทำเป็นโครงการแบบนั้น ก็ปรับปรับใช้คือ แทนที่จะทำแค่นาก็หันมาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ มีไว้บริโภคเหลือก็ขายอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ ของชาวบ้านก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายมีรายได้เพิ่ม
หลังจากที่พวกเราได้พากันไปลงพื้นที่สำรวจแล้วก็ศึกษา และได้สอบถามเพิ่มเติมกับทางผู้รู้ก็ทำให้พวกเราทราบว่าทางโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดมงคลชัยพัฒนาเนี่ยค่ะได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทางในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงพระสุบินว่าบรรพบุรุษของท่านได้มาทำบุญที่วัดมงคล ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรี ท่านเลยได้ให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้มาลงพื้นที่สำรวจ ว่าภายในจังหวัดสระบุรีนี้มีวัดชื่อมงคลอยู่จริงหรือไม่ ก็ปรากฏว่ามีอยู่จริงค่ะ
สำหรับพวกหนูในทีมยุววิจัยของโรงเรียนวัดห้วยบงนะคะ ในพื้นที่ของโครงการทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีแค่โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ยังมีการ ทำเกษตรทฤษฎีแบบผสมผสานที่มีการปลูกผักในท้องถิ่นค่ะ โดยมีสองส่วนคือเกษตรทฤษฎีใหม่ประมาณ สิบห้า ไร่ และเกษตรทฤษฎีแบบผสมผสาน สิบหก ไร่เศษค่ะ
หลังจากโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินงานทดสอบทฤษฎีใหม่ได้ผลดี อันเป็นบทพิสูจน์ทฤษฎีใหม่พระราชทานที่สำคัญในการนำไปแก้ไขปัญหาการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในไร่นาของตนเองได้อย่างเหมาะสม มีการขยายผลทฤษฎีใหม่รอบวัดมงคลชัยพัฒนาตามแนวพระราชดำริ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านมีรายได้หมุนเวียน มีความเป็นอยู่ที่พอมีพอกิน พึ่งพาตนเองได้
เพราะเท่าที่สังเกตมาเนี่ยในแผนภูมิเนี่ย ร้อยกว่าครอบครัวเนี่ยทำเฉพาะผักเนี่ยนะ ทำดีกว่าทำข้าวที่
ดีกว่า
เพราะไม่ได้ทุกวัน <laughs> อยู่ที่ความขยัน ได้ทุกวันดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบเงินเงินเงินรายได้นะครับเท่าที่ถามโยมดูนะ รายได้มากกว่าข้าวทำนาแค่ไม่เอ้ยทำทำสวนแค่ประมาณไม่เกินสองไร่
ไม่เกินสองไร่
แค่นั้นก็เก็บไม่ไหวแล้ว
แต่ก่อนเราจะทำเฉพาะข้าว พอหมดฤดูข้าวแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ไม่มีรายได้ หลังจากที่เรามีอ่างเก็บน้ำจากที่โครงการนี้ได้สร้างมาให้เนี่ย อาพอเราเลิกทำ หมดฤดูการเก็บเกี่ยวทำนาเราก็เริ่มปลูก พอจะถึงหน้าทำนาทีเราก็ได้สองรุ่น สองรุ่นครับบวกลบคูณหารเราจะได้เจ็ดหมื่น ต่อสองไร่ คือรายได้ครับบวกลบคูณหารแล้วนะ คุณที่รายได้เดียวเจ็ดหมื่น ทำนาปีหนึ่งหากบวกลบคูณหารแล้ว เหลืออยู่สามหมื่น
<laughs>
โครงการของในหลวงเข้ามาตรงนี้ ชาวบ้านของเราทุกคนยินดีมีความ มีอยู่มีกินกันเกือบ เกือบทั่วหน้าทั้งหมู่นี้ก็ว่าได้ มีมีน้ำมีที่ทำกินมีนา มีอะไรที่ มีอุดมสมบูรณ์หมดทุกอย่างที่น้ำเข้ามาของในหลวง
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับ เกิดขึ้นได้เพราะเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันและผลึกกำลังกันหลายฝ่ายของบ้าน วัด และราชการ จึงทำให้โครงการนี้กลายเป็นโครงการต้นแบบของการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมนั่นเองครับ
ก็สำหรับหนูนะคะ ได้ค้นพบว่าโครงการนี้นะคะ ได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ขยายผลลงไปสู่ชาวบ้าน จึงทำให้มีชาวบ้านจำนวนมากเข้าร่วมโครงการนี้ โครงการนี้นะคะทำให้ชาวบ้านมีความพออยู่พอกิน มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวไม่ต้องออกไปทำงานไกลบ้านค่ะ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปี มีเรื่องราวความประทับใจที่ให้เราได้จดจำ ผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกของประเทศไทย เป็นพื้นที่ศึกษาเรียนรู้จนนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่ทำกินของประชาชน จากพื้นดินที่แห้งแล้งสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์จากดิน น้ำ ต้นไม้ สัตว์ จากความทุกข์ของชาวประชา พลิกกลับมาเป็นรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่เราควรจดจำ ความทรงจำในวันวาน ผ่านประวัติความเป็นมา และสืบสานตามรอยพ่อต่อไป